สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำส้มตำกันค่ะ หยอกหยอกค่ะ จริงๆแล้วมันคือกิมจิแครอทค่ะ พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมเราก็จะใช้ต้นหอม 2 ต้น แครอท 250 กรัม หรือประมาณ 1 หัวค่ะ ซอสกิมจิ 150 กรัม หัวไชเท้า 30 กรัม ส่วนผสมพร้อมแล้วตามมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่เตรียมแครอทกันก่อนนะคะ นำแครอท 250 กรัม หรือ 1 หัวนะคะ มาปอกเปลือกให้หมด แล้วนำมาหั่นเป็นแผ่นเฉียงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอามาซ้อนกันสัก 3-4 แผ่น แล้วซอยเป็นเส้นบางๆ จากนั้นก็เอาหัวไชเท้ามาปอกเปลือก แล้วทำแบบเดียวกันกับแครอทเลยนะคะ แต่วันนี้เราต้องการให้พระเอกของเมนูเป็นแครอท เราเลยจะใช้หัวไชเท้าที่ซอยเป็นเส้นแล้วแค่ 30 กรัมค่ะ เพื่อให้เวลาทานจะได้มี texture ฉ่ำๆของหัวไชเท้าแทรกออกมาบ้าง กิมจิแครอทของเราจะได้อร่อยขึ้นค่ะ จากนั้นก็ล้างต้นหอมให้สะอาด ตัดหัวท้าย แล้วซอยต้นหอมเป็นท่อนสั้นๆค่ะ จากนั้นนำแครอทและหัวไชเท้ามาใส่ในชามผสม ตามด้วยซอสกิมจิ 150 กรัม และต้นหอมซอยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตักใส่จานแล้วโรยด้วยงาขาวก็ทานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบทานกิมจิที่เปรี้ยวหน่อย จะเก็บใส่กล่องที่มีฝาปิดสนิทไว้นอกตู้เย็นสัก1คืนก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีทำซอสกิมจิสามารถกลับไปดูวิธีทำได้ในช่องของเรา หรือใครหาไม่เจอ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่องของเรา แล้วเราจะเอาวิธีทำกิมจิแบบอื่นๆมาฝากเพื่อนๆอีกอย่างแน่นอนค่ะ